สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับมาชม Ford Focus หนึ่งจุดหก Auto ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับผ่อน สองพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้หกปีนะครับใครสนใจโทรเจรจาสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับเลยครับรถดีรถคัดรถเช็คคันนี้ไม่เคยชนเลยครับและก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับสี่ประตูนะครับตัวนี้เป็นซีดานนะครับไม่ใช่ห้าประตูนะครับรถสภาพดีจัดราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับผ่อนสุดจะชิลเลยครับใครเข้าใจ Ford Focus นะครับคุ้มมากๆนะครับใครเข้าใจนะครับซื้อรถมือสองใช้ความเข้าใจเป็นหลักนะครับชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าก็ลองเช็คชมพิจารณาความชอบความต้องการของท่านดูนะครับโดยรวมรถสวยเราคัดแล้วนะครับคือไม่เคยชนแล้วก็ไม่เคยแก๊สและมือเดียวป้ายแดงรถสวยจัดสภาพดีจัดเอาไปใช้งานนะครับหาข้อมูลก็ได้นะครับตามแฟนเพจแฟนคลับของกลุ่ม Ford Focus นั่นแหละครับรถโดยรวมสวยนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับพวงมาลัย multifunction เบาะหนังสภาพงามๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับใครชอบถูกใจโทรเจรจามาชมมาเช็คบ้านใกล้บ้านไกลจัดให้ได้หมดครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยรถสวยรถดีรถคัดนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทรอรับรถไปใช้งานนะครับผ่อนสุดชิล สองพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับมอเตอร์ไซค์ยังผ่อนแพงกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับใครเข้าใจอยากได้ใช้งานนะครับพิจารณาจับจองกันได้ครับรถดีรถคัดรถเช็คนะครับสำหรับรถมือสองนะครับก็ยังคงนำมาเสนอให้กับสมาชิกที่สนใจและติดตามช่องนี้อยู่นะครับใครเข้าใจถูกใจคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้นะครับช่องผมคัดรถสวยเช็คราคาให้กับสมาชิกอย่างคุณภาพแน่นอนนะครับโดยรวมสวยเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจ Ford Focus นะครับต้องจัดนะครับจัดเอาไปใช้งานนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับผ่อน สองพันเก้าร้อย โดยประมาณจัดไปครับกับ Ford Focus มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม ครับ ราคานะครับสุดชิลเลยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับรถปี สองพันสิบสาม นะครับโดยรวมนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับคนชอบและชอบก็น่าจะถูกใจแน่นอน ราคาสภาพหาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลได้ที่ Ford Focus Club นะครับในแฟนเพจใน YouTube ก็ได้ครับหาข้อมูลตามกลุ่มเขานะครับได้ข้อมูลเยอะแน่นอนคันนี้เป็นสี่ประตูนะครับสุดแจ่มแน่นอน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ